สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ 13 เดือน 12 ปี 67 นะครับ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวม4น้อยนะครับผม วันนี้เชฟหนุ่มก็ทำคลิปให้ช่วงบ่ายๆนะครับ อยู่ในไร่ครับผม เพิ่งมาใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วทานข้าวจะบ่าย 2อยู่แล้ว บ่าย 2ครับผมอยู่ในไร่ที่เดิมครับ <coughs> ก็ทานข้าวเสร็จในไร่แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้ได้รับชมกันนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe ให้เชฟหนุ่มนะครับผม เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม อาจลมอาจจะแรงหน่อยนะครับ พออยู่ในไร่นะครับผม หรือ FC ท่านใดนะครับผมอยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับ ID ไลน์เชฟหนุ่มนะครับผม ID ไลน์นะครับ 087 นะครับผม 966 5605 นะครับ มีค่าสนับสนุนช่องเดือนละ 100 บาทครับกับกลุ่มไลน์กลุ่มของเรานะครับผมก็มีชุดเน้นให้นะครับผมชุดเน้นชุดงบน้อยนะครับผม <coughs> ครับผมเดี๋ยวเราไปสรุปผลของวันที่ 12 กันนะครับผม วันที่ 12 วันที่ 12 เชฟหนุ่มให้เด่นที่ 1 4 7 8 วิ่งลูกที่ 8 นะครับผมกับ 1 เนาะเน้น 8 เฉพาะกิจออก 841 กับ 74 ครับผมก็มา 3 ตัวอีกแล้วนะครับผม 41 ของเราแตกครับ8 4แตก 3 ตัวต้นครับ 481 มันออก 841 นะครับผม แล้วก็ตัวกลับนะครับ 4774 นะครับผม พิเศษออก 126 กับ 88 นะครับผมก็มา 88 นะครับผม ตัวเน้นนะครับ 4114 นี่ก็ตัวเน้นนะครับผม ปกติออก 432 กับ 10 ก็มาแต่ตัววิ่งนะครับ 1 อันนี้ 432 อันนี้ 143 ผิดแต้มเดียวเอง VIP ออก 017 กับ 53 ก็มา 1771 นะครับ ครับผม ก็ยังถือว่าเดินดีนะครับ หลายวันละ แตก 3 ตัวติด 2 วันละ วันนี้ 3 ตัวโต๊ด วันที่ 11 3 ตัวตรง 3 ตัวตรงนะครับ ส่วนวันที่ วันไหนแตกอีกไม่ได้ดูเลย แตกหลายวันครับ ครับผมตามต่อของวันที่ 13 นะครับผม กว่าจะอัปโหลดคลิปเสร็จก็เกือบบ่าย 3แล้วมั้ง แต่ในกลุ่มไลน์ทำคลิปให้เสร็จก็ลงให้เลยนะครับ ในกลุ่มไลน์ ที่13นะครับผม เดือน12ปี67นะครับ ฮานอย วันนะครับผมนี้ รวม หน่อยนะครับ เด่นของวันนี้นะครับผมเด่นนะครับ เด่นที่4นะครับผมวันนี้ เด่นที่4 6 8แล้วก็9นะครับ วิ่งรูดนะครับผม วิ่งรูดที่4นะครับวันนี้4 6นะครับผม4 7 4 8แล้วก็4 9นะครับ6 7 6 8 6 9แล้วก็60นะครับ8 0 8 1 8 2แล้วก็8 3ครับ91 92 93แล้วก็98นะครับ วิ่งไอ้คูเบิลก็จะเป็น44นะครับ6 6 8 8แล้วก็99นะครับ ชุด3ตัว ชิบหนุ่มเหนื่อยจังเดี๋ยวหายาดมก่อน ดมสักยาดมสักที โอ้ใส่ปุ๋ยเพิ่งเสร็จ ก็ต้องมาทำคลิปให้ได้รับชมกันดีนะครับผม วันนี้จัดไปที่9 6 8นะครับ8 4 6นะครับผม6 6 6 5 4นะครับผม แล้วก็ 4 6 9นะครับผม ประมาณนี้ครับแนวทางของวันที่13ครับ3ตัวก็ติดไว้อย่างละนิดละหน่อยครับ3ตัว มาบ่อยเริ่มมาบ่อยนะครับ3ตัวเนาะ วันนี้ตัวเดียววิ่งรูดที่4นะครับผม 4 6นะครับผม 6 8นะครับผม 8 2นะครับ แล้วก็ 98 968 กับ 846นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลก็จะเป็น 44นะครับ ครับผมก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางของวันที่13นะครับ ก็ขอให้แตกอย่างต่อเนื่องนะครับขออยากให้ FC ได้มีค่ากับข้าวกันเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมที่สนับสนุนช่องเรื่อยมานะครับขอบคุณพี่ๆ FC ในกลุ่ม LINE นะครับผมที่คอยสนับสนุนเชฟหนุ่มเรื่อยมา แล้วก็ไม่ทิ้งกันเนาะ สำหรับ FC ใหม่นะครับผมถ้าอยากเข้ากลุ่ม LINE ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับผม โอเคครับฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ